คุณพ่อได้บอกเลยว่าอีก3 ปีเท่านั้นจะทำให้คำว่าคนจนหมดไปจากประเทศไทยค่ะ
จากคนกลุ่มเดิมพวกเดิมพรรคเดิมกระบวนการทางความคิดแบบเดิมๆนะครับซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2552 ในการเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลของกลุ่มคนเสื้อแดง และการเผากรุงเทพมหานครในปี 2553 ของคนเสื้อแดงเหมือนกัน นะครับแต่กลยุทธ์นั้นจะมาใช้ในเวลานี้ไม่ง่าย ในยุคปัจจุบันเรียกว่านิวมีเดียหรือสื่อใหม่คำพูดวาจาภาษาของพวกเขาที่มีการเคลื่อนไหวพฤติกรรมเชิงภาคปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นการอนุทวุฒิเถ่ามาคำพูดของทักษิณสิ่งเหล่านี้เป็นตัวรัดมัดเขาอย่างต่อเนื่องว่าใครเป็นผู้บงการและใครอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบกันแน่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ การหาเสียง นะฮะของฝั่งอุ้งอิงลูกทักษิณชินวัตรนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงกลยุทธ์ว่าเขาถอดกลยุทธ์กันอย่างไรเดินกลยุทธ์กันอย่างไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและเกมนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับ
ผมว่าวันนี้
ครับ
ถ้าเป็นผมเจออย่างนี้วันนี้นะนี่
อือฮึ
เรามาตกลงกันดีกว่าเลือกตั้งมันเมื่อไหร่ดีเอาเลือกตั้ง ไม่ต้องมานั่งรอเอเปกหรอก
ครับ
อืม
นะครับ
อืมนี่มี
ไปไม่ถึงตรงนั้น ไปไม่ถึงเอเปกหรอกครับ
ครับ
ไม่ถึงแล้วฮะ
สรุปไปไม่ถึงเลยครับพี่โทนี่
ไม่ถึงจะเอาอะไรมาถึงอ่ะ
ก่อนที่จะปฏิวัติปี 49 นะคะ คุณพ่อได้บอกเลยว่าอีก3 ปีเท่านั้นจะทำให้คำว่าคนจนหมดไปจากประเทศไทยค่ะ แต่วันนั้นคุณพ่อไม่ได้พูดเหมือนสัญญา ใน 8 ปีที่รัฐบาลชุดนี้สัญญากับพี่น้องนะคะ เพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์นั้นประเทศเรากำลังไปได้สวยมากค่ะ
กลยุทธ์การหาเสียง นะครับของทางฝั่งเพื่อไทย นะก็น่าสนใจนะเขาก็ไปเกณฑ์คนมาให้ไปรับที่สนามบินให้มากที่สุดนะครับก็มีคนโอ้ยคลั่งไคล้ยุอยากจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือเกมที่เขาเดินตอนนี้นะครับสองคำปราศัยคำพูดวาจาภาษาก่อนจะเข้าสู่คำปราศัยเนี่ยคำพูดวาจาภาษาก็ประชาชนจะจน จะหมดคนจนจะหมดประเทศภายใน3ปี เป็นวาทกรรมของทักษิณนะที่เคยใช้มาก่อนนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็โดน sanction ย้อนกลับไป นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือเขาใช้วาทกรรมว่าขับไล่งูเห่า ที่อยู่ของพรรคของเขาที่ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย นะครับซึ่งก็เป็นอีกวาทกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นเขาหวังจะไปแย่งชิงในภาคอีสานให้ได้ นะครับอีกส่วนหนึ่งในภาคปฏิบัติการที่น่าสนใจเขาใช้ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับก็มีรายงานว่าจตุพรอาจจะไปด้วย นะครับใช้ณัฐวุฒิใสยเกื้อทำอะไรนะครับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อก็เป็นหอก นะครับเพื่อเดินหน้าแต่ภาพตอนนี้ก็เป็นภาพของคนเสื้อแดงเกมในภาพรวมในเชิงงานยุทธการของเขาเนี่ยเขาปรับภาพเพื่อไทยของเขาเนี่ยจากพรรคที่มีสีน้ำเงินสีแดง นะครับ สีขาวตอนนี้เอาเฉพาะน้ำเงินขาวแดงอย่างเดียวนะมุ่งไปทางแดงเป็นหลัก เอาคนเสื้อแดงเข้ามาทำโครงการ คนเสื้อแดงกลับบ้านนะฮะ ครอบครัวคนเสื้อแดงเนี่ยนะเป็นครอบครัวเพื่อไทยเอามาเพื่อแดงเข้ามาใช้หลักทฤษฎีเลดการ์ดในการเดิน แปลกใจไหมที่เกินยุทธศาสตร์การเมืองแบบนี้ไม่แปลกใจแต่ในเชิงการสังเคราะห์มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์หลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายซึ่งผมบอกไว้แล้วหลังจาก 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมาเลยล่ะนะฮะความวุ่นวายจะเกิดขึ้นเพราะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร การต่อสู้ทางปัจจัยภายนอกการต่อสู้ทางปัจจัยภายในคือนอกสภาและในสภาเกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดขึ้นจริง นะครับในขณะที่มีการปราศัยที่ศรีสะเกษนะครับของอุ๊งอิ๊งที่มีการเคลื่อนไหวนะน้องชายแลมโบ้ก็ ออกมา ว่านะเขียนข้อความเป็นข่าวบอกว่า อุ๊งอิ๊งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนไม่รู้ผลงานของพลเอกประยุทธ์ในระยะ8ปีที่ผ่านมา ทำผลงานอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะก็ใช้วาทกรรมเชิงต่อต้านตอบโต้กันไปในขณะที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าจะมีไม้เด็ดจะนำล้มรัฐบาลให้ได้นะก็พูดอย่างเงี้ย4 ปีแล้วไม่เห็นล้มสักที นะครับก็รอดูเมื่อไหร่จะล้มได้นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้ นะครับการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองของฝั่ง ฝั่งเสื้อแดง นะฮะพรรคของเขาเนี่ยฝั่งเสื้อแดงก็ใช้กลยุทธ์การเดินในกรุงเทพมหานครให้เสื้อส้มเดินกรุงเทพกับเสื้อแดงเดินกรุงเทพ ตอนนี้เราคงเห็นชัดนะผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับตอนนี้นะครับทั้ง11คนเป็นทั้งคนพวกเสื้อส้มทั้งพวกเสื้อแดงที่ก่อการจลาจลเกิดขึ้นนะป้าปงป้าเปานี่ก็ฝั่งเสื้อแดงเดิม นะครับคงเห็นตัวละครชัดเจนขึ้นที่ติดคุกติดตารางเอกชงเอกชัย นะหัวหน้ากาดคนเสื้อแดงที่ติดคุกตอนนี้ก็คนเสื้อแดงทั้งนั้น นะครับที่เคยร่วมกับฝั่งของ ณัฐวุฒิใสเกลือนะแกนนำทั้งนั้นเลย นะครับซึ่งทุกอย่างตอนนี้พอมาประกบกันปุ๊บทุกอย่างความจริงก็ปรากฏขึ้นมานะครับอดีตหัวหน้า ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาตินะท่านก็ให้ข้อแนะนำนะบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ในกรุงเทพมหานครถ้าปล่อยต่อไปเนี่ย มันจะกลายเป็นมิกสัญญี นะครับเหมือนกับการประชุมอาเซียนนะครับที่พัทยาในปี 2502 ซึ่งสุดท้ายคนเสื้อแดงไปบุกไปทำลายการประชุมอาเซียนก็เจ๊ง ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรก็เคยพูดบอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ถึงหรอกการประชุมอาเซียนนะ ฮะซึ่ง ก็เลยมีความวิตกของอดีตหัวหน้าสรพว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันจะเหมือนกับที่พัทยานะฮะที่ทำลายการประชุมอาเซียนในที่สุดสำหรับกลุ่มคนเสื้อแดงมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ แต่ในทางกลับกันมันเป็นเรื่องที่ดี นะครับได้เห็นชั้นความคิด ได้เห็นกระบวนการทางความคิดคนที่อยู่เบื้องหลังต้องมาอยู่ด้านหน้า นะครับคนที่เดินเกมทางการเมืองเห็นตัวละครว่าเขาตัวละครเขาจะหมดแล้วนะครับแต่เกมจากนี้ไปเป็นยังไงคำพูดวาทกรรมภาษาที่เขาเดินก็เป็นวาทกรรมเดิมๆของพรรคไทยรักไทยเดิม ของพลังประชาชนเดิม นะครับที่มาเดินเกม การเกณฑ์คนการปลุกคนในช่วงนี้มีผลอะไรไหมยังไม่มีผลอะไรนะฮะทักษิณพูดหลายครั้งนะบอกว่า ประยุทธ์อยู่ไม่ถึงหรอกการประชุมอาเซียน แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถึงแน่นอน ถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ นะครับเดินเกมเจรจาให้ประสบความสำเร็จผ่านงบประมาณวาระ2และการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยเอาเรื่องของตำแหน่งเอาเรื่องงบประมาณอธิบายเจรจาให้จบ จากนั้นต้องมีการปรับรัฐมนตรีอย่างน้อย2คนนะครับ1ธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะ2ชาติเตาปูนนะครับแล้วก็อีก2ตำแหน่ง ที่มีปัญหารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกับในส่วนของ รัฐมนตรีช่วยศึกษา <coughs> ก็รวมแล้วประมาณ4ตำแหน่งนี้ต้องปรับ ให้ลงตัวปรับให้ลงพอดี นะครับเพื่อที่จะเดินเกมนี้ต่อไปพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็มีความจำเป็นจะต้องมีการปรับรัฐมนตรี นะครับพรรคภูมิใจไทยก็เช่นกัน ทำไมต้องปรับด้วย ปรับเพื่อที่จะให้ประชาชนมีความหวัง นะครับข้าราชการมีความหวังนะครับว่าการปรับเปลี่ยน ครั้งนี้จะส่งผลทำให้รัฐบาลดีขึ้นนะครับมีความหวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปเลิกหน้ากาก เดินหน้าถอยไม่ได้แล้ว นะครับเปิดประเทศอย่างเต็มตัวแล้ว นะครับสถานบริการผับเพิบเปิดเต็มที่ถึงตีสอง นั่นคงเป็นคำตอบว่าประเทศไทยเดินหน้าแล้วรัฐบาลต้องเดินเกมกระตุ้นเศรษฐกิจเกมที่มันเดินตอนนี้มาถูกหรือยังมาถูกแล้วล่ะ นะครับยากไหมไม่ยากแหละ นะครับต้องเข้าใจอยู่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะเกมที่เขากำลังเดินฝ่ายต่อต้านกำลังเดินต้องการที่จะล้มรัฐบาลต้องทำให้ได้ก่อนการประชุมอาเซียนดังที่ทักษิณก็พูดไว้แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาโอ้ยล้มแน่นอนผมว่าไม่สำเร็จหรอกรอบนี้ก็ไม่สำเร็จ พอมีข่าวว่าจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีเดินเกมปรับรัฐมนตรีเนี่ย ฝ่ายค้านก็ยังยอมรับนะครับปรับรัฐมนตรีเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์ยาวเลย go so big อยู่ถึงครบวาระ นะฮะนั่นหมายความว่า ในระหว่างนี้จับตามองให้ดีการเดินเกมของทักษิณก็เป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองการจัดม็อบในกรุงเทพมหานครการจัดม็อบในภาคอีสาน เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองเท่านั้นจากคนกลุ่มเดิมพวกเดิมพรรคเดิมกระบวนการทางความคิดแบบเดิมๆนะครับซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2552 ในการเกิดเหตุการณ์เมษาจลาจลของกลุ่มคนเสื้อแดง และการเผากรุงเทพมหานครในปี 2553 ของคนเสื้อแดงเหมือนกัน นะครับแต่กลยุทธ์นั้นจะมาใช้ในเวลานี้ไม่ง่าย ในยุคปัจจุบันเรียกว่านิวมีเดียหรือสื่อใหม่คำพูดวาจาภาษาของพวกเขาที่มีการเคลื่อนไหวพฤติกรรมเชิงภาคปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นการอนุทวุฒิเถ่ามาคำพูดของทักษิณสิ่งเหล่านี้เป็นตัวรัดมัดเขาอย่างต่อเนื่องว่าใครเป็นผู้บงการและใครอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบกันแน่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สุดดิน คือถิ่นนา เขตครานไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่
ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ ใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี
เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย
เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี
รักสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย เราถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย